โอ้ย6 ต้น 100หมดเลยโว้ยโคตรถูก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเตยก็พาทุกคนนะคะ มาเดินตลาดต้นไม้กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดต้นไม้ก็คือเริ่มเปิดแล้วนะ เป็นตลาดต้นไม้จตุจักรนะคะพิกัดบอกว่าต้นไม้ถูกมาก เริ่มต้นที่ต้นละ10 บาทนะคะก็คือคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่มาก็ต้องเตรียมมุงเตรียมแมสปกติเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ที่จะเปิดก็จะมีเป็นวันอังคารเนาะแล้วก็วันพุธวันอังคารเขาก็จะเปิดตอนเที่ยงถึง6 โมงเย็นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันพุธอะเขาก็จะเปิดตอน10 โมงถึง6 โมงเย็นเหมือนกันนะคะ กระบองเพชรสวยมากมิกกี้เมาส์เฮ้ยต้นนี้สวยวะต้นอะไรวะ
สอง
ต้นพุดเหรอพุดขาวเหรอ นี่ที่บ้านไปมีเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันจะเริ่มโตแล้ว
มันคือต้นอะไรอ่ะ
พุทธโชคที่พวกกระบองเพชร ใหญ่มาก โอ้ย ต้นละ15 บาทเองค่ะทุกคนถูกมาก โอเค อันนั้นเป็นกุหลาบดอก เป็นกุหลาบพันดอกใหญ่ด้วยนะ
ต้นละ100เดียวเอง
มันจะมีพวกต้นไม้เนี่ยอย่างใครที่ชอบปลูกพวก เป็นพวกไม้ในร่มนะคะ เนี่ย พวกนี้ก็จะแบบมีขายด้วยนะ อันก็จะเป็นพวกต้นไม้ในร่มจะตกแต่งห้องพวกใครที่มีบ้านห้องแอร์เนาะคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมคะ80 50อันนี้เป็นพวงละนะ
น้องน่ารักมากเลย
อันนี้แถวบ้านก็มีแต่ว่าขายแพงมาก
มันคือดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้อะ แต่ดอกมันจะยุ่มหยิมอะ นี่ค่ะต้นร้อยเก๋ๆ
อันนี้ดอก
อันนี้ดอก ตืด <laughs> เซ็นเซอร์เสียงเอง นี่กระถางเซรามิกน่ารักน่ารักเลยใบละ25 30 40นะคะ ถูกๆ แล้วก็หินตกแต่ง 10 ต้น150 50 บาทเอง
แล้วมันจะต้นใหญ่แค่ไหน
มันจะสูงประมาณนี้
สูงกว่ากูอีกเหรอ
เออ อะไรน่าสงสารแม้ต้นไม้ยังสูงกว่าคนเลย <laughs> นี่ต้องโดนสักต้นแล้ว สวยมาก นี่ต้นละเท่าไหร่อะคะ
อันนั้น80 บาทค่ะ
โอ้80 บาทอันนี้มันไม่ใช่ดอกเล็กๆนะคะทุกคนมันเข้ามือเตยเลยนะ ใหญ่มาก ต้นละ80 บาทค่ะมาตำนะคะ ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาซื้อต้นมะลิกันด้วยนะคะ อันนี้น่ารักอันนี้สวยแต่มันปลูกยากป่ะวะอะไรเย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 สักอย่างหนึ่งอะ เออไฮเดนเยีย
เออ
แต่ละคนมีความรู้มาก อันนี้โอ้ยอันนี้มันเป็นแบบว่าพืชที่เอาไว้เกาะตามหินนะคะทุกคนดูดิ อันนี้ดี
สวัสดีค่ะสั่งได้นะจ๊ะ
นี่อันนี้ก็สวย
ใช่แล้ว
นี่เขาฤาษีค่ะ สวยๆชิคๆเขาฤาษีเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากค่ะทุกคนปล่อยมันเอาไว้ไม่รดน้ำมันก็ยังไม่ตายนะคะ โอ้ยเบบี สวรรค์ของคนรักกล้วยไม้ จะเป็นพวกสวนบ้านคนที่มีพื้นที่หน่อย นี่นะคะอุ้ยสวยอ่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ดอกเราจะข้ามไปข้ามมานะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ต้นเนี้ยตายง่ายอย่าซื้อนะ <laughs> ต้นเนี้ยมันจะตายง่ายมากเพราะมันเป็นพืชล้มลุก เฮ้ยแล้วต้นนี้จะมาซื้ออันนี้ เศรษฐีเงินหนาปลูกแล้วนี้ก็คือรวยเลยนะคะเศรษฐีเงินหนา นี่อันนี้มันก็จะเป็นพวกหินนะคะประดับสวน สวยๆ ดู โอ้ย ไอ้เต้าบ้า
สีแบบบานเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ยสีดีมาก อุ้ยสบู่หยวก บัวบกเด้อ ต้นไม้แปลกๆโอ้โห ทุกคนค่ะที่นี่ก็คือแบบพวกพันไม้บางอย่างที่เราไม่เคยเห็นอ่ะก็คือมีขายด้วยนะคือดีอ่ะมาเปิดโลกดีเหมือนกันไม่เคยเห็นบัวบกแบบนี้เลย กนกนารีเลื้อยเด้อ นี่มันคือเขียวดีจังเลยอ่ะเฟิร์นอะไรเฟิร์นกนกฟิลิปปินส์อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะราคาก็มี100 120 250แล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพนี่เป็นพวกงานไม้นะเฮ้ยอยากได้อย่างเงี้ย มะม่วงหาวมะนาวโหเด้ออันเนี้ยต้นใหญ่แล้วก็มีหนามนะคะสวยๆ20 30เลยจ้า10 20 30 40ไปเลยจ้า มีแบบไปถึงยันนู่นเลยนะ จะเอาไว้ปลูกพวกต้นไม้ได้นี่เห็นไหม ของน่ารักมาก
อ๋อม้วนเปล่าเหรอครับ
พิกัดอยู่ตรงซอยที่2นะคะเวลาเดินเลี้ยวมานะ แบบนี้นะคะน่ารักมาก
ได้ครับผม
นี่ไงต้องกิน เนี่ยถ้าเกิดมันจะปลูกในห้องอย่างเงี้ยน่ารักกำลังน่ารัก
เออเนาะ
เออน่ารักอย่างเงี้ยน่ารัก ข้างในนะคะ จะเป็นพวกตะกร้า กระจุ๋มกระจิ๋ม
มันเป็นแบบ เกะปะ
เออนี่เป็นพวกแบบลิ้นชักไม้ เอาจริงมันก็คือโซนที่เราเดินเข้ามาตอนที่แบบจตุจักรปกติเปิดนั่นแหละ นี่สำหรับใครที่ชอบแบบงานปั้นงานปูนนะคะ งานปูนเปลือย นี่เลยน่ารักมาก อันละ35 25 20ดื้อค่ะดื้องานสวย พัดแบบนี้มันอันละเท่าไหร่อะคะ อ๋อ40อ๋อค่ะ โอ้ my god นี่ไงกึ่ง6 ต้น 100ละจ๊ะถูกมาก โอ้ย6 ต้น 100หมดเลยโว้ยโคตรถูก อันนี้คือดอกอะไรคะ อันนี้คือดอกอะไรคะ อันนี้เดซี่เหรอ
เดซี่สีเหลืองเหรอคะ
เออเดซี่เหลือง
อ๋อเดซี่สีเหลือง
โอ้อันนี้คือขายเป็นต้นใช่ไหมบัวหลวงปะ อันนี้จะเป็นร้านบัวนะคะทุกคนถัดจากร้านเมื่อกี้มาหน่อยนะ อุ้ยอันนี้อยากได้นะอยากได้ต้นนี้ กำลังดีเลย
แต่มันจะกลับบ้าน
โอ้กูจะกลับบ้านยังไงวะ ต้องโทรเรียกแท็กซี่แล้วปะ เครียดเลย
แต่ชอบแบบนั้นอะเห็นปะ
แบบไหน
แบบเนี้ย
เนี่ยเหรอ เออแบบเป็นพวงก็น่ารัก ดอกไม้ที่นี่ก็คือจุกมากนะทุกคน อันนี้คือร้านปุ๋ยพร้อม เมล็ดพันธุ์พร้อม โอ้ยนี่ไงกระจุ่มกระจิ๋ม
เป็นช่อช่อต้นฟ้าแบบช่อช่อ
อันนี้เตยก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือดอกไม้ทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ทั้งหมดนี้งบแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่าเห็นถุงๆอันนี้ก็คือแบบเยอะมากนะ ในนี้มีอีก6ต้นนะคะอันนี้พวกเนี้ยก็จะเป็น6ต้นร้อยนะ ซื้อมาเยอะมาก อันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากเมื่อกี้พี่แท็กซี่ยังถามเลยว่าหมดเนี่ย1,000เองหรออะไรเงี้ย ได้เยอะจริงดิ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเตยก็จะเอาไปลงสวนหลังบ้านนะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบเป็นพุ่มสวยๆนะคะ เพราะคราวที่แล้วที่เตยซื้อมาส่วนใหญ่มันจะเป็นพืชที่ อยู่แต่แดดอะไรเงี้ย แล้วพอมันเข้าร่มอ่ะมันไม่โต อย่างพวกเนี้ยเตยต้องย้ายมาหน้าบ้านหมดเลยนะคะ เนี่ยพวกเนี้ย เพราะว่าพออยู่แดดเตยแล้วว่ามันไม่ขยายกอ มันไม่แบบมันไม่โตอะไรเงี้ย ที่แรกคือแบบ มันเหมือนมันจะตายใบมันก็หงิกๆอะไรเงี้ย ต้องย้ายมาหน้าบ้านให้มันโดนแดดนะ เพราะฉะนั้นเตยก็เลยกะว่าจะจัดสวนใหม่นะคะ เอาให้มันเป็นแบบ ให้มันโดนแดดไปเลยอะให้แบบมันอยู่ตรงกลางแดดไปเลย แล้วก็ส่วนข้างในก็จะจัดเป็นแบบที่นั่งอะไรไปนะคะ นี่1,000 บาทคุ้มมาก เดี๋ยวจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเตยจะเอาให้ดูนะว่ามันได้ประมาณไหนนะคะ